บอสเน็กอยู่ป่ะบอสเน็ก
ตามบอสโกไปฟังหน่อยครับ
ได้ครับได้
พี่บาง checklist ไม่น่า
ไปครับไป
checklist ไม่มี SMD มา
กระเป๋า807
กันปืนมันก็เนี่ยเหมือน
แจ็คสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับผมสุดหล่อแหม
สวัสดีครับคุณแจ็คสวัสดีครับ
ไม่เจอกันไปฉีดนงฉีดหน้ามาลืมเลยนะครับเนี่ย
อ๋อครับคุณแจ็คก็หน้าเหมือนเดิมเลยเนาะไม่แก่ไปเลยเนาะอันนี้
ไม่แก่ครับผมสตาร์ไปครับที่อายุ 30 ครับผม
โอ้โหนิ่งเลยเนาะ
มีแต่หน้าครับที่เด็กครับผมนอกนั้นเหี่ยวมาแล้วครับ
หัวใจเหี่ยวป่ะครับเห็นมานี้เข้ามาสักพักแล้ว ลูกพี่ผมมาอยู่กับคุณแจ็คเนี่ยเนี่ยโอ้ยูมิคืออะไรเนี่ย
ใช่เจอกันตรงนั้นไงที่ประชุม
อ๋อเจอ
อย่าพูดความจริงครับอย่าพูดความจริง
แต่ไม่อยู่กับแจ็คเลยเนาะ
โอ้โห
เหมือนลืม
ลองถามดูด้วยครับว่าเขาตั้งใจฟังหรือเปล่าลองถามดูก็ได้ครับผม
ฟังพี่สอนหรือฟังแต่แจ็คครับคุณยูมิว่าไงครับ
เมื่อกี้เขาอัปเดตอะไรกันบ้างอะครับเนี่ยพี่ไม่ได้ฟังเลยอะ
เดี๋ยวผมเหม่อแป๊บนึงนะครับผมถามยูมิก่อนเลยครับ อ้าว
อ้าวลูกพี่
อ้าวอ้าว
เฮ้ยยูมิมีอาการจัดเลยนะคืออะไรเนี่ยเอ้า
เหมือนแบบเหมือนคุยกันอยู่สองคนไม่ฟังไม่ฟังสภา
ก็มันมีคนฟังตั้งหลายคน
อ๋อ
เรามันจะไม่ฟังหนึ่งคนไม่เป็นไรหรอก
โอเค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 ให้อภัยก็ได้ให้อภัยก็ได้ให้อภัยก็ได้
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับ
นานยูมิเอ้ย
ไม่เป็นไรนะครับผม
พี่เกต
ครับ
ครับผม
ปวดหัวเนี่ยเอาไงเนี่ยพี่มัน40คนมันจะไปเพื่ออะไรเนี่ยผมงงเนี่ยพี่
เขาอยากให้
ไอ้เหี้ยผมไม่เขาอยากให้มาเล่นเล่นอะไรผมงงไอ้เหี้ย
ร้านน่ะเหรอครับเมื่อกี้ใช่ไหม
เออปืนมันหายากเปล่าเขาอยากให้ปืนถือคนละสองกระบอกเปล่า
ไอ้เหี้ยปืนไปทำเหี้ยอะไรอีกแม่งสุดท้ายแก๊งอื่นมันก็ซื้อกันหมดพี่ผมถามเลยมี3แก๊งแม่งนอกจาก section จะแม่งจะระเบิดแล้วพี่ถามเลยไอ้เหี้ยเล่นไปเอาเหี้ยอะไรผมล่ะผมอยากรู้เปิดมาในดอกบ้านอะ
เขาอยากให้
ดาร์คเอเดสเคียหนึ่งอะพี่โอ้โหงอมเต็กเลยอะเสียของมันบึ้มอะเปิดมางงเลยอะโอ้โห
เขาอยากให้เป็น feel แก๊งมาเล่นกันบ้าอะไรเงี้ย
เออที่จริงมันก็แบบถ้ามันมีหลายร้านก็สักแบบ
ตอนนี้เท่าไหร่ครับตอนนี้เท่าไหร่
20 ขนาด
ตอนนี้เขาเล่นเท่าไหร่เขาเล่นเท่าไหร่ตอนนี้
6 5เอ้ย5คนป่ะพี่เกตผมไม่ได้เล่นนานแล้ว5คนป่ะวะพี่
5คน
ร้านเล็ก5เออร้านเล็ก
ส่วนใหญ่ก็ไม่เอาเต็มสล็อตกันปะ
ใช่ที่ถ้าอยากให้หลายๆคนเล่นมันเออตอนแรกอะเต็มใช่
ตอนแรกอะเต็ม
อ๋อแล้วก็ปรับมาเป็น5แล้วก็ไม่มีคนเล่นอีก
ใช่ใช่
เพราะของมันไม่คุ้มใช่ไหมครับข้างใน
ตอนนั้นที่แจ็คมาอยู่จำได้ไหมที่เล่นกันเติมมันนั่นแหละอันนั้นแหละน่าจะ
ไอ้แจ๊คผมจะพูดอย่างนี้ว่าตอนนี้ที่คนเขาไม่เล่นงานร้านกันเพราะว่าที่ค้ามันแพง
แพง
คือเนี่ยคือมันยังไม่ตอบมันยังไม่ถูกจุดเลยที่เขาปรับเนี่ยเข้าใจไหม
โอ้โห
ที่
คือ copper มันแพงคนเลยไม่ไปซื้อที่ค้าเพื่อมาเล่นกันมันไม่ใช่คนไม่อยากมาเล่น
25,000
แล้วงานออกมาได้เพชร2อันอย่างเงี้ย
รันไปครับรันไป
ไว้ก่อนเลย
รันไปเอาให้เขาถึงหัวเอาให้ถึงหัวเอาให้ถึงหัว
เมื่อกี้
จนกว่ายกหูโทรมาสั่งเดฟอะเอา
เมื่อกี้โกฮุกซ้ายพี่ขวาโกซ้ายพี่ขวา
แล้วเขายังไม่เมาหมัดเลยน่ะ
เมาเลยเมื่อกี้งงอึ้งเลยเมื่อกี้
โดนนับ8นะเมื่อกี้รู้โดนนับ8นะ
ปวดหัวจังเลยคือ
ปรับไปถ้า40ก็แก๊งอะไรก็เหมือนเดิมอะ
สุดท้ายใช้ของงัดเหมือนเดิมพี่เกตคนมันก็คิดกันแล้วอะไอ้เหี้ยมาเล่นแม่งนอกจากค่าของแพงมาปุ๊บมาสมมติมา10 คนอะอยากมาเล่นแล้วเออแก๊งกูมี40 คนมาอ่ะมาสักแบบ20แล้วอีกแก๊งมา40ไว้ก่อนเลยขับกลับบ้านเลยไอ้เหี้ย
<laughs>
กูก็ถามพี่เกตใครจะเล่นนะพี่
ไปก่อนเลย โดนปืนกระหน่ำแบบปัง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 อะแบบในลงในร้านอะ
พี่เกตพี่เกตนึกภาพดิแล้วถ้าเราเล่นกันอยู่สองแก๊งอะพี่แล้วปืนเราแบบว่าบึ้มบึ้มอะพี่แล้วแก๊งอื่นมาเล่นโอ้วิ่งลงมา
โอ้โห โอ้ยมึงอะไรกันเนี่ยมึงทำสงครามกันเหรอวะไอ้เหี้ย
เออใครเขาจะมาเล่นกับเราพี่ผมถามหน่อยแต่ถ้าแบบ
แล้ว เอออะ
โอ้
แล้วคือใช้ของ40คนเนี่ยนะ
ที่โกะใช่ใช่ที่โกะจะสื่อคือแบบว่าถ้ามันแบบถ้าอยากให้มันแบบดูแบบดูมันขึ้นเนี่ยไปร้านใหญ่อะอาจจะขยับ tier เป็น20 20พี่นึกออกไหมอะไรเงี้ย
แบบ
15 15เออมาเล่นให้มันสนุกขึ้นหน่อยอะไรเงี้ย
ไอ้อย่างนั้นน้ำมันนะ
เออไอ้เหี้ยมันเอา40 40ไว้ก่อนเลยโอ้ คิดในใจแล้ว
แล้วแบบร้านใหญ่มี alert ขึ้นมาเตือนนะว่าแบบเอ้ยถึงเวลางานแล้วอะไรเงี้ยว่าไป
ใช่ใช่ใช่อะ feel เหมือนเป็น airdrop อีกลูกนึงที่แบบเป็น airdrop กิจกรรมแต่เป็นงัดร้านเนี่ยเข้าไปเล่น
แก๊งเข้าร่วมได้อะไรเงี้ยเนาะ
ถูก
แบบไม่เกิน5แก๊งก็ว่าไปจะได้เป็น section เกินไม่เกิน5แก๊ง
ถูกใช่ใช่ใช่
ออกมาเล่นแน่ถ้าของมันคุ้มอะออกมาเล่นแน่นอน
ใช่
แต่
นึกภาพอ่ะพี่เกณฑ์นึกภาพถ้าอยากให้ผมมาเล่นใช่ไหมพี่
เลย
ใช่สมมุตินะพี่เกณฑ์ฟังผมนะเล่น20 20ใช่พี่ใช่ไหม max เล่น max คือ5แก๊งไปถึงปุ๊บต่อคิวเล่นกันก็ได้พี่ใช่ปะแล้วก็ใครชนะได้งัดไป
เออ
แล้วของคุ้มๆหน่อยอ่ะพี่ที่แบบเขารู้สึกว่าเอ้ยชนะ2-3แก๊งแล้วได้ของเหมือนไอ้ดอกบ้านอะพี่อาจจะได้เงินทองนิดนึงได้แบบว่า มีโอกาสสุ่มออก gift ออก frame อะไรพี่นึกออกปะอะไรอย่างเงี้ยของทำปืนแล้วก็เป็นของตีอาวุธแบบออฟฟิลงออฟฟิเดียนอะไรเงี้ยอุ้ยมันนะมึงกูบอกให้นะคนออกมาเล่นกันบึ้ม
ยูมีพูดอะไรหน่อยครับไม่พูดอะไรเลยเราเนี่ย
ตั้งใจฟังอยู่
อ๋อโอเค
ฟังที่ดี
โอ้ ฟังมันเลย
ยูมิเปลี่ยนไปไม่เหมือนกับที่โกเคยรู้จัก
อะไรอ่ะ
อ้าว
ยูมีทำอะไรอ่ะยืนเฉยๆนะเนี่ย
ที่อยู่กับแจ๊คกับยูมิไม่เหมือนโกที่โกเคยรู้จัก
ยูมี ทำอะไรยังไม่ได้ทำ
ไม่ใช่ยูมิกาลาการคนเดิมใช่ไหมครับวันนี้ โอ้โหโอเค
หรือว่าจะยืนคุยกันสองคนหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับพี่โอ้โห พี่ก็ปัดผมอีกเนาะ
เราเป็นก เราเป็นกขอคองอ
ไม่ใช่
พี่เกตพี่
ไม่ใช่เขาชวนผมมานี่แหละเขาชวนผมฟังนี่แหละ
แจ็คอยู่ยาวไหมอะรอบเนี้ย
ก็ก่อน SMD จะแตกครับ
อะไรนะ จนกว่าอะไรจะแตกนะ
SMD ครับ
คือมันแค่กันปักคุณขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่เกเขาฝากมาก็ทำตามคำขอ แบบขอหนักๆเขาบอกอย่างงี้แต่ว่า SMD เขาหนีไม่ยอมมาเล่นเลยแบบหนีไปเลยอะ
แหมพี่เกตก็แล้วไม่โกรธเลยเขาแล้วพี่เขาทำอะไรพี่เกตไม่โกรธเลย
โอ้โห พี่เกตเล่าให้ผมนี่พังเละเลยด่ากันเละพังเลยอะโอ้โหด่ากัน หยังแต่ชักอะไรก็ไม่รู้แต่ละมื้อแต่ละ day อะ
เออพี่กดไรพี่ใครทำอะไรพี่อ่ะ ถ้ามันไม่ทำอะไรพี่พี่ทำอะไร
เดี๋ยวพี่เกตก็ใจอ่อนแล้วครับเดี๋ยวพี่เกตก็ใจอ่อนแล้ว
ไม่ใจอ่อนหรอก
เออแล้วเขาบอกพี่เกตชอบใจอ่อนเรื่องจริงไหมพี่
โอ้โหรออะไรอะครับเนี่ยปล่อยแกปล่อยเรื่องดีแกเนี่ยปล่อยแก
ไม่ปล่อยมันต่อยหน้ามันต่อยหน้าน้องพี่เนี่ยดูแล้วเนี่ย
ปล่อย
เอาอีกแล้วเหรอ
ต่อยอีกแล้วหลักฐานครบ
ชีวิตแม่งมันจัดเลยว่ะ MD
ก่อนยูมิมาฟังอยู่ตอนประมาณ ตี 1:30
โอ้โห
เมื่อวานก่อนใช่ไหม
เรียกมาคุยตี 1:30หรอ
ใช่เรียกมาสองรอบอ่ะ เรียกรอบแรกมารอบสองไม่มา รอบสามไม่มา วันนี้ที่แลนด์เรียกก็ไม่มา
โอ้โหพระเจ้า
อยากดูเหมือนกันรอบนี้เรียกมาแล้วใครจะโอบกอด SMD มั่งเนี่ยในวันที่ฝนตกนะ
นี่ไงครับยืนอยู่ขวามือผมเนี่ยพี่ยืนอยู่ข้างหลังผมเนี่ยนั่นยืนอยู่ข้างหลังพี่เกตครับนั่นน่ะ
อ๋อนู่นเหรอ
มีแค่น้าสอที่โอบกอดเอฟดีวันนะเอออากาศหนาวอ่ะ
อ๋อ
<laughs>
เยอะหล่อเยอะเอาอีกแล้วน้าสอให้ตลอดอ่ะ
สอไอ้เหี้ยกูจะหลุดนะสอ
<laughs> น้าสอเขาลงมาเขาลงพื้นที่มาเขาเอาเลยครับวันนั้นอ่ะเขาลงพื้นที่เขาเอาใส่เลยอ่ะไม่เล่นไม่ได้ครับผมเรื่องนี้เล่นไม่ได้ครับมันยุคคนละยุคครับผมมันเล่นไม่ได้ครับมันคนละยุค มันคนละยุคครับผม <laughs> รั่วเลย
แต่ถ้าเรื่องต่อยต่อยต่อยแล้วถ้าเล่นไม่ได้อีกก็นั่นน่ะ กอดกันให้แน่นๆแล้วกันนะ
เขากำลังโอบกอดกันอยู่พี่เกตพี่ก็แหม เขากำลังเลี้ยงให้ SMD มันกลับมาอยู่ครับพี่ เพราะว่าแย่งอะมีไม่ถึง20แล้วมั้ง
ฮะ20สล็อตเหรอ
รู้สึกนะครับเห็นฟ้าบอกกันก่อน
ปวดหัวว่ะ SMD มันไหวโต
บอกน้องผมก็ออกไปเยอะเลยพี่โหพี่แต่ว่ารับหลังก็โอ้ยเยี่ยหนวดกู
ไม่โกเข้าใจใช่ไหม
เยี่ย โอ้อยู่แล้วตัวนี้อยู่แล้วตัวนี้อยู่แล้ว
โกเข้าใจใช่ไหมว่าวันนั้นน่ะไอ้น้องพี่อะมันออกกันไปเยอะพวกไอ้ล็อกไอ้โก แล้วปืนมันพักกันสองสามคน
อ๋อก็มัน ก็คือกลับมาแบบสภาพปกติเลยพี่ใช่ไหมอ่าแล้วไงต่อพี่เกต
ใช่พอออกไปห้าหกคนมันก็มาเลย airdrop มาลูกพี่เลย
มาเลยเหรอ
<laughs>
พอมาลูกพี่เสร็จไล่พวกพี่แบบเป็นหมูเป็นหมา
นี่อันนี้คือหลังจากที่ตีแล้วใช่ไหม
ไม่อันนี้คือก่อนเลย เออก่อนที่ตีเลย
อ๋อก่อนที่จะมีปากมีเสียงกันที่ลั่นๆหนูพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่คือก่อนที่ตีอ่ะมันมาไล่เสร็จธนาคารปั๊บยับเลย ไปที่แลนด์ไปเล้าจะตีกี่ใบอ่ะเอาไหมล่ะอะไรเงี้ยอืม พี่ก็เลยให้แจ็คมาช่วย
แต่จริงๆพี่เกตหน้าสิหน้าใส่ไป300นะพี่แบบไม่ยอมอ่ะใส่300อย่างเงี้ย
พี่ใส่ไปแล้วพี่บอกไปแล้ว300 แต่สภาบอกว่าเอา150ก่อนแล้วกันนะ
อ๋อ
เกตใจ
เดี๋ยวมันจะ
<laughs>
อ่อนพี่เกตพี่เกตใจอ่อน
แตกกัน
อยู่แล้วครับไม่แข่งแล้วพี่เกตอะไม่เอาแล้วเห็นมันแบบเสียงงอมหน่อยก็โอ้มาแล้วพี่เกตอะ
ไม่โอกหรอก พี่บอกให้นะเหมือนมึงยิ่งยุกกูอะโก
<laughs> โอ้
ไม่ผมก็พูดเล่นพี่ผมก็รู้พี่ก็เล่าผมฟังผมก็
อ๋อ
เหมือนมีอะไรในใจแล้วเหมือนมีอะไรในใจ
รู้พี่ก็รู้หรือว่าน่ะ
SMD นะเอาจริงอะเหมือนว่าเราตีแทน
ไม่มีหรอก
ไม่มี
เขาอยู่นะฮะอ๋อไม่มีใช่ไหม
ไม่ม
คือพี่จะบอกงี้
ี
<laughs>
story ที่แล้วอ่ะมันก็วัดเหมือนกันวัดตรงที่ว่าถ้าพี่แพ้น้องพี่ก็ซุดเหมือนกัน
อ่ะพี่ก็โดนอ่ะพี่ก็โดน น้องพี่ก็โดน
เออทั้งน้องพี่ก็โดนเหมือนกันขนาด story ชนะมันยังยับขนาดนี้อ่ะ เอ
<laughs>
อ ตีงูมันก็ต้องตีให้ตายจริงปะล่ะ
เขาบอกว่าเป็นหางกระดิ่งนะพี่เขาบอกเลยเนี่ย
อืมพอตีเสร็จแล้วก็ตัดหางต่ออะเอาหางมาห้อยคอด้วย
เออ เมื่อวานมันมาขอร้องเอ้ยมันก่อนมาร้องขอชีวิตอยู่นะพี่พี่ไม่ให้อภัยมันหน่อยเหรอพี่เกตพี่ชาย มันเอาหางมากระดิกใส่พี่อะ แบบดีใจอะแบบให้พี่ดีใจลงบ้างใจดีลงบ้างอะไรเงี้ย
ไม่หรอก เดี๋ยวพี่ก็ใจอ่อนอีกอ่ะไม่ได้หรอกใช่ปะล่ะโก
รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
แล้วมีนอกจากดัมเฮด กับเอ็มบีแล้ว ได้รักเนี่ยมีแก๊งสี่แก๊งที่สี่ไหมครับมีไหมแก๊งที่สี่มีไหม
ถึงอะไรครับ
แก๊ง
หมายถึงว่าแข็งแข็งแบบเนี้ย
แก๊ง แก๊งแข่งมันมีอยู่แต่อาเขาตีแตกไปแล้ว
ฮะ
อะไรอีกแล้วเนี่ยเอาอีกแล้ว
อ้าว
โม้ยผมอีกแล้วพี่
อ้าว
ยังไม่ทันทำอะไรเลยผมอยู่เฉยๆเนี่ยทุกวันนี้ผมแค่ขอจะแค่จะหาแก๊งเล่นเนี่ย
อ๋อ
เล่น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 กันไหมครับพี่ผมต้อง
เดินไปขอร้อง เดินไปขอร้อง
ไปขอร้องเขาเล่นกันอ่ะ
โอ้
ไปขอเล่นสายสี่สายสี่บอกไว้ก่อนเลย10 ใบแก๊งกูแตกแล้วโอ้กูปวดหัวเติบเลยโอ้ไอ้เหี้ย
โอ้ โห โอ้ไหนบอกว่าไม่เคยทำแก๊งไหนแตกครับเนี่ยเอาเทียก็แตกเพราะไรลักษณ์เหรอครับ
งงเลยไอ้เหี้ย ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับน่าจะเพราะยังไม่เนนะครับไม่แน่ใจ
อ้าว
ไม่
อ้าว
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
มีแก๊งไหนมีทรงไหมครับช่วงนี้
เขา SMD ครับช่วงนี้มีชงอยากชิมอยู่นะ
ก่อน
แบบหน้าใหม่หน้าใหม่หน้าใหม่มีไหม
จะหาทรงตอนนี้ ไม่จะถึงก่อนจะหาทรงให้เมืองมีทรงก่อนตอนนี้
เอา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  มาฟังด่วนเลยเอานะ
โอ้น้าสองอ่ะโอ้ปวดหัวเลย
อันนี้ อันนี้เป๋เป๋เป๋ข้างอยู่นะตอนนี้
ใช่คือที่จริงอ่ะไม่เราสุดท้ายเราจะพูดไงเราก็เล่นที่นี่อยู่เราก็มีความสุขที่อยู่ที่นี่อยู่ดีแต่ว่าแค่อยาก
เดี๋ยว ก็อยากให้เขาช่วยแบบ เก็บพัฒนาด้วยช่วยร่วมพัฒนาอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้แบบว่า ใช่เรา ก็อยู่ช่วยกันผลักดันช่วยพัฒนาให้เขาถูกไหมล่ะ
วงการจะได้รันนะ
เออจะได้กลับมารันๆหน่อยทุกวันนี้แม่งคนจบแคปไม่มีอะกูงงแต๊กเลยค่ะพี่เกตดิ
<laughs>
โอ้ไอ้เหี้ย
เออ จะไปปล้นทีแม่งหาใครแม่ง
ฮะจะไปเลยนะครับพี่ชาย
หาใครไม่ได้เลย หาปล้น
ในช่วงนี้ก็ถ้าเจอพี่ก็นี้หน่อยนะพี่เกตเนาะพี่
ไออูนี่เป็นไงวะไออูนี่ไอ
โอ้ย
อูนี่
ไม่แจ๊คอยากลองไหมล่ะอูดีเขาสดจีเลยช่วงเนี้ยเขาบอกเขาไม่ค่อยกลัวนะมันเฮดหรอก
อุ้ย อุ้ย
เห็นบอกอยากเจอแจ็คด้วยเนี่ยอู
ใช่
โอ้
ดีบอกอูดีอ่ะ
ย
เอ้ยมันพูดคำเดียวกันเลยแจ็คใช่ไหมที่พูดที่หน้าแลนด์อ่ะมันก็บอกไม่กลัวอาหรอกอยากเจออา
จริง
ใช่พี่วันนั้นมาคุยเหมือนกันบอกว่าอุ้ยอะไรอะไร
เหมือนกัน บอกว่าผมตอนเนี้ยผมก็
ไม่หรอวัน
เออ
ถ้าไม่
นั้นไม่เช็ควันนั้นอารมณ์เสียเรื่องแล้วโดนตำรวจไล่เลยไปบอกว่าเฮ้ยอูดีอารมณ์ไม่ดีว่ะขอตีสัก100 ใบได้ป่ะแม่งออกแม่งดีดออกเกมต่อหน้าเลย
ฮะ
แล้วเออมันเล่าให้พี่ฟังเหมือนกันบอกผมดิสมาผมแล้วผมตมเข้ามาน่ะเข้ามาใหม่โอ้มันก็ไม่อยู่อ่ะพี่คิดดูดิแล้วผมแล้วคิดว่าผมกลัวอย่างเงี้ยล่ะ
<laughs>
เออ
เออเข้ามาใหม่แม่งหนีไปแล้วอะไรอ้าวใช่ไหมเกตใช่ไหม
เออใช่ นี่มาคุยหน้าแลนด์อุ้ยอาหรอจริงๆอ่ะได้อยู่แล้วเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอดันปืนอีกหนึ่งกระบอกก่อน
ขอก็บอกเดียวบอกขอก็บอกเดียวขอก็บอกเดียว
อีกบอก
หนึ่งครับ
ใช่เหรออีไม่ถ้าเอากระบอกเดียวเดี๋ยวมาเอาที่บ้านในรัก
ได้
โอ้
เลยมาตีเลยมา
ยเอ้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 ย
เอาเลยเนี่ยกูเนี่ย มาเลย
เอ้ย
โอ้
ระวังมันเอาลัทธิมาใส่นะระวังนะไอ้เหี้ยนี่มันทำลัทธิมาก่อนนะเคยรู้ข่าวมันเปล่าไอ้เหี้ยเนี่ยแก๊งเนี่ย
เออเจ๊เล่าให้ฟังไอ้เรื่องอูนี่เห็นว่าได้ข่าวเคย
โอ้โห
มาจากตรงนู้นนี่ใช่ไหม
ไม่เคยเห็นในนี่ป่ะแบบพวกลัทธิแบบบูชาอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ไอ้เหี้ยนี่เขาทำเสื้อยืดอะเป็นหน้าเขาอะแล้วก็แปะลิงก์ช่องเขาไว้ แปะลิงก์ช่องเขาไว้อะแล้วก็ใส่โล
ในเสื้อในเมืองอะนะ
ใช่พี่รออะไรอะพี่ลัทธิอูนี่อะพี่ไปถามนี่มันอายว่าตอนนั้นอะ
<laughs>
ผมมันทำมาเยอะกว่านี้ลองไปถามมาดูมันน่าจะไม่กล้าเล่ามันน่าจะอายตัวเองอะ ผมมันทำไว้โอ้โหเละจัดอะโคตรฮาแต่ละอย่างที่มันทำอะทำเสื้อมั่งไปบอกให้เขาแบบไปใส่เสื้อมันมั่งเพื่อที่เดินตามมันอะไรเงี้ยถ้าไม่ใส่มันจะกระทืบรั่วว่าแต่ละอย่างของมันอะไอ้เหี้ยเนี่ยอย่างหลอนนะ ใครไม่ใส่แม่งไปไล่ตีเขาอะโอ้โห
แหม
สุดจัด
ก็แบบบ้านใกล้เมืองเคียงได้กลับมาเจอกันแล้วเนี่ยเออไหนพี่เกสเนี่ยจัดให้แจ็คหน่อยอูนี่มันชอบซิ่งเนี่ยพี่
เออก็อยาก
ได้ได้ครับได้มาเลยมาเลย
ไม่ถามมันเลยว่ะมันพอถามมันมันก็บอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่ะ
<laughs>
ไม่พี่เกสแล้วพี่เกสรู้ไหมเนี่ยพี่เอาเหยื่อผมไปพี่รู้ไหมเนี่ยพี่
ใครเหรอ
MD ไงพี่
เหยื่อเราเหรอ
โอ้ก็ตอนแรกผมนัดจะเล่นกับเขาวันที่18ไหนเฮียกลับมาแล้ว
อ้าวแก๊งหายไปไหนหมด
คืออะไรพี่แล้ว
โอ้
<laughs>
แรกคุยบอกว่าเดี๋ยวตีแล้วมันเทสเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยววัดเว้นวักสักอาทิตย์2
บอก
อาทิตย์เดี๋ยวมาเล่นกันเฮียนะครับมิดไปแล้วทำไงเล่นกับใครอะ
แล้วเป็นไงเขาได้มาบอกไหมล่ะได้มาเลื่อนไหม
โอ้หายแวบเลยตอนนี้พี่ผมก็ไม่รู้ทำไงอะ
โอ้โหมองโบจัด
แสดงว่าโบนะครับวันเนี้ยอะไร
ไม่ได้มองโบ
โอ้โ
เนี่ยมองโดนมองโบนะ
หรอกไม่ได้บอกหรอกผมเข้าใจเขาเข้าใจแหละใจอ่อนแล้วเดี๋ยวกูโด
ห เอออะไรเข้าใจอะไรเอาตรงไหนไปเข้าใจถามหน่อย
นดัดไอ
ไม่ผิดนัดก็ต้องโดนป่ะครับคนผิดนัดอะ
ใช
ให้ยูมิกดใจอ่อน่ไหมกดใจอ่อนไหมให้ยูมิตัดสินใจให้ยูมิตัดสินใจให้ยูมิตัดสินใจยูมิ
ไม่แค่เล่นฮาร์ปยังไม่พอหรอกมั้งคนน่ะ
โอ้โห
<laughs> ใจเย็นหน่อยยูมิพูดแรงเกิน
ไม่ใช่ก็แบบว่าให้เขาไป
โอ้โห
ฟื้นฟูตัวเอง
โดเนทโคตรแรงอะ
ขนาดโบ๊ทบอกว่าผมให้เขาให้เปลี่ยนสีเสื้อให้สว่างหน่อยนึงเขายังไม่เปลี่ยนให้ผมเลยพี่
<laughs>
เออแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรพี่เกตเพราะสุดท้ายแล้วพี่ตอนเขามาคุยกับผมเดี๋ยวนี้พี่ตอนไม่อยู่ก็เดี๋ยวรอแกกลับมาได้ไม่ได้ซีเรียสหรอก
ดูดิ
เข้าใจเขาเข้าใจแหละถ้าไม่มีเรื่องพี่ตอนผมก็คงแบบว่า
ใจอ่อนนะใจอ่อนนะใจอ่อนนะแค่ไหน
เออ
เออจริงนะ
ใจอ่อนนะใจอ่อนนะแค่ไหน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 
เขาไม่อยู่เขาไม่อยู่ก็
ยูมีแค่ไหนครับยูมีแค่ไหนครับ
โอ้ใจอ่อนอย่างเงี้ยเอาไว้ก่อนเลยนะแบบนั้น
ใจอ่อนแล้วใจอ่อนแล้วใจอ่อนแล้ว เฮ้ยโตเร็วนะอะไรรักเนี่ยไปแป๊บเดียวเองนะผมไป7 เดือน8 เดือน โตเร็วโตเร็วคุยกับใครอะ อ้าว